ครับเรียกว่าถูกใจคนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับที่ต้องอาศัยรถไฟฟ้าในการเดินทางไปทำงานนะครับเพราะว่านโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายก็มีผลเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะ <laughs> นำร่องก่อน สอง สายก็คือสายสีม่วงและสายสีแดง มาดูครับท่านผู้ชมครับสายสีม่วงรถไฟฟ้ามหานคร ช่วงเตาปูนถึงคลองบางไผ่ ระยะทางเนี่ย ยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับครอบคลุม สิบหก สถานี เขาบอกว่าเดิมเนี่ยนะครับสายสีม่วงเนี่ยค่าโดยสารก็เฉลี่ยประมาณ สิบสี่ถึงสี่สิบสอง บาท เพราะฉะนั้นย้ำก่อนนะครับว่าใครที่จ่าย สิบสี่ สิบหก สิบแปด จ่ายเท่าเดิมจ่ายเท่าเดิมนะครับแต่คนที่จ่ายเกิน ยี่สิบ บาท ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบ หลังจากนี้ไปจ่ายเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นย้ำว่าหลังจากนี้สายสีม่วงค่าโดยสารไม่เกิน ยี่สิบ บาทตลอดสาย และภาครัฐครับคาดการณ์ครับว่าหลังจากนี้ไปผู้โดยสารรถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดหมื่น คนเที่ยวต่อวัน จากเดิมประมาณ หกหมื่น เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่น เลยทีเดียว นะครับสายต่อมาครับเป็นสายสีแดงหรือว่ารถไฟฟ้าสายชานเมืองนี่แหละนะครับช่วงบางซื่อรังสิต ระยะทาง ยี่สิบหก กิโลเมตรอันนี้ก็ครอบคลุม สิบ สถานีนะครับ และอีกช่วงคือช่วงบางซื่อตลิ่งชันระยะทาง สิบห้า กิโลเมตรครอบคลุม สี่ สถานี สายสีแดงเนี่ยค่าโดยสารก็ สิบสองถึงสี่สิบสอง บาท ย้ำเหมือนเดิมใครที่เคยจ่าย สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด จ่ายเท่าเดิมไม่ต้องตกใจ แต่คนที่จ่ายเกิน ยี่สิบ บาทหลังจากนี้ไปจ่ายค่าโดยสาร ไม่เกิน ยี่สิบ บาทตลอดสายนะครับและคาดการณ์ครับว่าหลังจากนี้ผู้โดยสารรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่น คนเที่ยวต่อวันจากเดิมเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนเที่ยวต่อวัน เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยว่าแค่นำร่องสองสายคือสายสีแดงและสายสีม่วงเนี่ยมีผู้โดยสารที่ได้ประโยชน์เฉลี่ย หนึ่งแสน คนเที่ยวต่อวันเลยที่ลดค่าใช้จ่ายในกระเป๋าไปได้ ต้องย้ำครับ ว่ามีหลายคนนี่สงสัย และไม่เชื่อนะครับบอกเอ๊ะเมื่อไหร่นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายจะเริ่มใช้มันจะทำได้จริงเหรอนะครับ แต่ครับท่านผู้ชมครับแต่ช้าแต่ฮะ หลังจากรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินแถลงนโยบายเพียง สามสิบแปด วัน นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายก็เริ่มใช้แล้วตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา นี่คือหนึ่งในมาตรการ Quick Win หมายความว่านโยบายไหนทำได้ทำทันทีเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน อย่างนโยบายเนี้ยนะครับ มาลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการเดินทางของประชาชนไปได้ ประมาณ หนึ่งแสน คนเที่ยวต่อวันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย เบื้องต้นนำร่องก่อน สองสายนะฮะ สายสีแดง สายสีม่วง ช่วงนี้เขากำลังอัปเดตซอฟต์แวร์ เพราะฉะนั้นถ้าข้ามสายกัน ก็ต้องจ่ายค่าโดยสารแบบเดิมไปก่อน คาดการณ์ครับว่าประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็สามารถข้ามสายแล้วก็ไม่เกิน ยี่สิบ บาทตลอดสาย และภาครัฐก็มีแผนครับ จะครอบคลุมรถไฟฟ้าสายต่างๆให้มากขึ้น เพื่อจะได้เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการเดินทางของประชาชนครับ